สวัสดีเจ้ามาปะกันแหมแล้วกับรายการวิถีบ้านๆสไตล์หนุงหนิง วันนี้หนิงจะพาทุกคนไปต้มส้มกบแต่คืนปอไปซองกบมาปอได้อยู่นะเจ้าปอได้กินเนาะ ปะเอาไว้เจอกันเนี่ยเจ้า วัตถุดิบของเฮาวันนี้เจ้า เหมือนเหมือนได้กินถ้าฝนบ่ตกนี่บ่มีให้กินเลยนะเจ้า ผลงานปอ กบตัวงามๆเดี๋ยวเราไปเนี่ยกบด้วยกันก่อนเจ้า เนี่ยกบกันก่อนนะเจ้า ใส่ขี้มันก่อนเนาะแล้วก็ก่อยมากกแหมกาม เรามาเริ่มซับกบกันเลยเจ้า เอามาซับเป็นก้อมๆกันก่อนนะเจ้า กระเด็นน้อยเนาะ ล้างกบทำความสะอาดเรียบร้อยเจ้า กบเป็นก้อมๆหมอกพอดีกำเนี่ยนะเจ้า อันนี้ตัวสุดท้ายแล้วเจ้า ส่วนไหนล้ำป่อ
เนี่ยเนี่ยขาเนี่ย
ขาตุ้ยล้ำกะ โอ้น้องจองเนอะ มักขนาดนะเจ้าขาตุ้ยนี่นะ กบของเฮาเนี่ยเรียบร้อยละผลงานป่อนะเจ้าเดี๋ยวเฮามาพอเครื่องปรุงกันทีละอย่างเนาะว่ามีอะหยังพ่อง เครื่องปรุงอยู่ตั้งเพนะเจ้ามีหอมกระเทียมข่าจะไคร้เนาะแล้วก็ดับขาวขี้มิ้นเห็นน้อยนะเจ้า แล้วก็วันนี้เขาจะใจเป็นพริกหนุ่มจะพาใส่นะเจ้าปอบอกว่าจะพาใส่แล้วก็ มีใบมะขามอ่อน เหมาะนะเจ้า เขาจะตำขี้มิ้นก่อนนะเจ้าขี้มิ้นกับเกลือเนาะ คือแหลกก่อนขมิ้นนี่ดับขาวนะเจ้า หลังจากโขกขี้มิ้น แล้วแล้วเนาะ เขาจะตำหอมตำกระเทียมด้วยกันเลยนะเจ้า ข่าจะไข่เขาก็จะตุบใส่เนาะอันนี้เขาตุบเรียบร้อยละ พริกเขาจะพาจะอี้นะเจ้าแล้วก็ เดี๋ยวจะใส่ไปที่หลัง นี่แหละเจ้าวัตถุดิบของเขาเนาะเครื่องปรุงที่เขาใส่ไปแล้วข่าจะไคร้ติดตุบแล้ว ขี้มิ้นหอมกระเทียมตำแล้วใส่เรียบร้อยที่ขาดมาได้ก็น้ำปลาห้าเนี่ยเจ้ากำนี้ก็ล่างโคกแล้วก็เทใส่หม้อเลยเจ้า กำนี้ก็ไปตั้งไฟเนาะ มาติดตามกันเจ้า เขาตั้งหม้อเรียบร้อยแล้วนะเจ้ากำนี้เขาก็รอน้ำเดือดเนาะรอสักกำนึง น้ำเดือดเรียบร้อยกำนี้เขาจะมาใส่กบแล้วเจ้า นี่ใส่ไปเลยบ่ต้องก้นนะเจ้า เดี๋ยวมันจะคาวเนาะ กำนี้ก็รอสุกอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้รอนะเจ้า เดือดดีขนาดนะเจ้ากำนี้เราก็จะใส่ใบมะขามอ่อนกันละ ใบมะขามอ่อนนี่ใส่หมกได้ก็ได้นะเจ้ารสชาติจะ ส้มธรรมชาติเนาะกลมกล่อม ใส่ใบมะขามอ่อนไปเลยกดเหี่ยสักน้อยให้ใบมะขามจมน้ำนะเจ้า ตึงเหมาะเนาะ อยากเข้าแหมเหมาะ ใส่ปีชูเหี่ยสักน้อยนะเจ้า ใบมะขามเริ่มเปลี่ยนสีก็ รสชาติใบมะขามก็ออกผ่องแล้วเนาะ ใส่ปีชูน้อยหนึ่งเจ้า กำนี้ก็รอสุกแหมสักกามต้มสักกามก็ แล้วละ ต้มส้มกบของเฮาเรียบร้อยแล้วเจ้าตักใส่ถ้วยแล้วละ ป้าเฮามากินข้าวด้วยกันนะเจ้า เรียบร้อยมากินข้าวด้วยกันนะเจ้า ขอจิ้มก่อนเนาะ ขอซดน้ำก่อน ว่าจะล้ำออกไหน สุดยอด ล้ำขนาดนะเจ้า กินกับข้าวนึ่งข้าวนึ่งฮ้อนๆ ได้กำข้าวมาละ ต้องจำน้ำอีเลยนะเจ้า อืม เหมาะขนาดซดน้ำก่อน ไข่น้ำกระล้ำแล้วนะเจ้า ขออนุญาต หยิบ อยู่บนนี่เลยขาตุ้ย ไผ่มักขาตุ้ยของเจ้า หนิงนี่จองคนแรกเลยนะ อืม กินได้หมดเลยนะเจ้าตึงกระดูกเนาะกระดูกมันพลอยนะเจ้า เกี่ยวแล้วก็ ซดน้ำตัวหน่อย น้ำฮ้อนๆซดของคอขนาด ไผ่มากมากินด้วยกันนะเจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวิถีบ้านๆสไตล์หนุงหนิงให้ตัวนะเจ้าสวัสดีเจ้า